No, I remember it. Is that some flowers over there or there?
Well, it could have been yesterday, couldn't it?
เนี่ย ให้เรียกดอกไม้มาดูสิลูก
Go to Grandma.
ไหนไอ้ของหนูเขียนให้ย่า เดี๋ยวให้
Let's go.
เดี๋ยวอันนี้บอกให้ประยุก่อน อันนี้ใส่ให้น้องเมลีเขาเขียนให้นะคะประยุเรา คุณย่ารู้ประยุวายุแบงคอกนะท่านก็จะรู้ พอเวลาฝากของมาให้ย่าก็บอกประยุประยุแบงคอก ก็รู้ก็เลยเขียนแบบ นี้คุณย่าชอบดอกนี้นะคะดอกกุหลาบชอบมากที่สุดแล้วก็ชอบสีเหลืองแต่ก็เลยต้องเลือก มันแบบมันมีเท่านี้จ้ะที่ห้างที่ทรายไปเนาะประยุประยุฝากให้มาวางให้แล้วก็พวกทรายก็จะมาด้วยนั่นแหละจ้ะมาดูเนาะพี่น้องคะ วันที่ทราย ทำพิธีน่ะมันมันยุ่งแล้วมันไม่ค่อยสะดวกที่จะถ่ายเนาะแต่ก็เลยถ่ายให้ดูในวันที่เรามาวันนี้ละจ้ะ ค่ะจะเอาไป วางให้พี่ยุนะคะพี่ยุ พอไหมไอ้ take photo อันนั้นจะเป็นดอกไม้ที่คุณย่า ชอบนะคะว่าใส่เลือกให้เพิ่นคือให้บริษัทเขาจัดให้เป็นสีเหลืองอะนะจ๊ะ
Well, I also have it took here on looking down at your mum.
Mm.
อันนี้วางให้ประยุไหมนี่ อันนี้เอาไม่ได้เอาการ์ดหนูวางให้ย่าลูกใส่ตรงนี้ข้างในก็ได้วางทับดอกไม้เอาดอกไม้ ทับ
Are these flowers fake?
นี่ไม่ได้เขียนให้ย่านะคะทุกคนขาแล้วก็ทรายแล้วก็ไม้นี่แหละเขาต้องบางวันวันนั้นน่ะเรา เขียน
Dad, we knew this day would come.
อันนี้เขาก็จะมาใส่ไว้แบบนี้แต่ว่า เดี๋ยวสักหน่อยเขาก็เอาของจริงมาใส่ให้เราจ้ะพี่น้อง นี่ แหละ
I remember standing around here.
ย่าย่าวัน นั้น
That green stuff.
เราฝังลงไปลึกพอสมควรสี่เมตรพี่น้องแล้ว เราก็พวกชายก็ยืนรอบเนาะ ที่ว่าโรย
It was deep, wasn't it?
เออโรยดอกไม้กับโรยเป็นอันนั้นเป็น เหมือนกับทรายมันเหมือนเป็นเม็ดทรายโรยลงไปพี่น้อง แล้วเขาก็ พวกทรายไปเสร็จเดินกลับนี่เขาก็นั่นแล้วเขาก็ปิดนะปิดกลบแล้วนะนะจ๊ะ
Eight hours ago.
Really, I watching that grave again. It's also straight.
They wait. On the side.
Yes yeah รอให้แบบ soil มัน settle คือให้มันลงตัวดีๆ เขาก็จะเอา gravestone มาใส่ให้เป็นชื่อบอกว่า in memory Joan and Bob เป็นสินะตายวันไหนเกิดวันไหนเขาก็จะเขียน แล้วก็จากลูกหลานชื่ออะไรเขาเขียนไว้นะคะ นี่แหละพี่น้อง
These flowers don't look real.
See if I can get some on uh,
Real เด้นั่น
the internet, see if we can wash them out.
Yeah.
เรียวลูก นี่แหละพี่น้อง
They don't look real.
ตัวนี้เนี่ยจะจะ
Dad, do you think them are real?
มากับย่า เลี้ยว darling
They don't look.
ข้างบนข้างบนอันนั้นนะคะ
They don't. They don't look real to me.
ข้างบนโล่งงานเลยนะพี่น้องเลี้ยวมาลิง <laughs> จับดูสิอืมอันนี้ของประยุนะคะ
Real. They don't.
คุณย่าสีโปรดก็คือสีเหลืองนะไม่ดีเนาะ
Oh, is that one?
จ้านั่นแหละ
Where did they get this grass? Oh, Mum, you see that over there with all that white?
หืม
You see that with all that white over there?
ไมเคิลก็เลยพาเราเดินมาดูว่าเป็นคนที่เขารู้จักหรือเปล่านะคะ เพราะเขามีป้ายชื่อสำรองอยู่ข้างบนเหมือนของคุณย่านั่นแหละจ้ะพี่น้องคะแต่ว่าไม่ใช่คนที่เรารู้จักจ้ะ
Maybe onto there.
ไม่ไกลจากย่าค่ะนั่นย่า อันนี้คนนี้ทำหลังจากย่า วันหนึ่ง เพราะว่าวันที่ใช้พวกใช้ไอ้ฟังย่าน่ะนะจ๊ะตรงนี้ยังเป็นแบบว่าที่เขาขุดไว้แล้วเขาก็เอา ถ้าเขาขุดไว้แล้วเขาก็จะเอาขี้ดินมาไว้ข้างๆ แล้วก็เอาผ้าผ้ากันฝนปิดไว้น่ะนะไม่ให้ดินมันไหลหนีพี่น้องว่าเป็นผ้าเขียวๆอันนี้คือหลังจากย่าอันนั้นของคุณย่าอยู่ตรงนู้นลูกสาวเลยเดินมาดูว่าเอ้าทำไมเขาเสร็จแล้วสินะจ๊ะทำพิธีเสร็จแล้วหลังจากคุณย่าหนึ่งวันพี่น้องจ๋านั่นแหละค่ะ ไม่มีอะไรดอกเนาะพี่น้องเนาะก็แต่ประมาณนั่นแหละเกิดแก่เจ็บตายไมเคิลสมัยแต่ก่อนนะ บอกย่าว่าไม่ต้องมาบ่อยก็ได้หรอกว่าสันตอบตอนนี้เนี่ยมาบ่อยเพราะว่าคิดฮอดแม่ไง <laughs> คิดฮอดแม่เพิ่นอันนี้คือหลังจากคุณย่าทำพิธีเสร็จ วันนี้วันเสาร์เนาะคุณย่าทำพิธีวันวันพฤหัสค่ะพี่น้องวันเสาร์พวกไซก็มาดูอีกที ก่อนที่จะไปเที่ยวนะนะจ๊ะจะพากันไปเที่ยวสกอตแลนด์อากาศจะครึมๆนะพี่น้องคะวันนี้เหมือนฝนจะตกแต่ว่าตกเมื่อคืนแล้วตอนเช้าเขาก็พยากรณ์อากาศว่าจะตกอีกนะแต่มันไม่ตกแต่ก็ถือว่าดีพี่น้องฝั่งข้างบนนี้เนี่ยก็คือเผาเนาะเผาก็คือแล้วแต่ครอบครัวจะเลือก ครอบครัวไมเคิลนี่ฝังกันมาแต่ไหนแต่ไรแต่ว่ารุ่นไม้รุ่นทรายนี้จะเอาเผา เพราะว่ามันก็คือสามารถที่จะไปอยู่กับคุณย่าได้ ตรงที่คุณย่าฝังอยู่นั่นนะสามารถเอาคนที่เผาได้เนี่ยไปอยู่อีกแปดคนมาสัญญานั่นแหละก็คือจะอยู่ด้วยกันหมดถ้ามันมีโอกาสอยู่อยู่ทางนี้เนาะพี่น้องถ้าอยู่นี่ถ้าอยู่บ้านเราก็ก็ทำบ้านเรานะจ๊ะเนาะนั่นแหละ ก็ตามนั่นแหละค่ะ เพราะว่าคุณย่าเขาบอกว่า เขาไม่ถือเรื่องนี้พูดเพราะมันเป็นเรื่องปกติของคน เพราะคุณย่าซื้อไว้ตั้งแต่คุณย่าแต่งงานกับพ่อไมเคิลก็คือ ปู่ของไมเคิลเนี่ยซื้อที่ไว้ให้ เขาถึงได้อยู่ด้วยกันแบบใกล้ใกล้กันน่ะนะค่ะ คุณย่ารู้ว่าตัวเองจะอยู่อยู่ตรงไหนนะหมายถึงว่าตอนที่เสียชีวิตไปแล้วนะตั้งแต่แต่งงานกับพ่อไมเคิลพุ่นละเห็นไหม <laughs> พี่น้องเอ้ยถึงไปวันไหน ถึงวันมันก็ไปหรอกพี่น้อง แต่ถ้ายังไม่ถึงวันแล้วก็ดูแลตัวเองไปเนาะนั่นล่ะพอถึงวันยังได้ก็ยังไว้บ่อยู่นั่นแหละพี่น้องเอ้ยประมาณนี้แหละน้องเมลี่ก็พอเขาก็กำลังอันนั้นกำลังดูของคนที่เขารู้จักอยู่เขาก็ดูเขาก็อ่านไปเนาะพี่น้องเนาะแต่ก็มันไม่ได้ถ่าย เพราะว่าช่วงวันน่ะมัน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 ยุ่งไม่มันไม่ใช่ยุ่งมากหรอกมันก็คือคนเขาคุยกับเราตลอดนะเราจะมามาถ่ายมันก็ยากนะนะพี่น้องคะก็มาถ่ายให้ดูตอนตอนนี้แหละจ้ะเนาะวันนี้แหละ ว่ามันเป็นยังไง ตอนที่มาจากโบสถ์เนาะโบสถ์ก็อยู่ฝั่งนั้นมันไม่ไกลดีอยู่ก็คือเดินมาตรงนี้นะใส่ได้ถ่ายแป๊บเดียวพี่น้องเดินไปนี่ได้ถ่ายแป๊บหนึ่งทีนี้ ป้าไมเคิลเนาะหมายถึงว่าลูกพี่ลูกน้องแล้วเพื่อนก็เอาดอกไม้แจกแล้วเธอก็เรียกเราตลอดนะใช่ใช่นี่ถือดอกไม้เอาให้เมลีด้วยเอาให้ไม้ด้วยอย่างนี้ก็ถือดอกไม้กันไปนะเพื่อจะเอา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 โยนลงเวลาคุณย่าเขาทำพิธีให้คุณย่าลงในหลุมมันไหมพี่น้องมันก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายถ่ายตอนช่วงหนึ่งที่เมลีเดินที่พวกชายเดินไปเนาะนั้นมีอันนั่นอันนี้ทำอยู่ตลอดก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายไม่เป็นไรเนาะก็เก็บเฉพาะอันที่ถ่ายได้นั่นแหละในโบสถ์เนี่ยยิ่งไม่ได้ถ่ายพี่น้องเพราะว่าเหมือนที่ว่าล่ะ คนจับจ้องสายตาอยู่แต่กับเรานะมันก็เลยเราก็เลยไม่ได้ถ่าย ก็คือถ่ายเฉพาะตอนที่มามาแถวๆนี้แหละกับตอนที่รอยืนรออยู่ตรงนั้นแหละจ้ะตอนที่พวกสายยืนรอคุณย่าอยู่หน้าโบสถ์นะนะจ้ะพวกสายก็ถ่ายไว้ถ่ายได้ตรงนั้นนะหมายถึงว่าไม่ยังไม่มีคนเยอะนะนะคนคนแขกเขาอยู่ข้างในโบสถ์นะจ๊ะพี่น้องพอเวลาเราเดินเข้าโบสถ์นี่แหละมันมันไม่ได้ถ่ายเพราะว่าคนจับจ้องสายตาอยู่แต่ที่เรานะนะพี่น้องเราเดินเข้าไปกันเนาะพี่น้องเนาะไปแล้วทีนี้นะคิดถึงย่าอยู่จ้ะนี่มองยังนั่งประจำเพิ่นเพิ่นมาเพิ่นก็จะนั่งพักตอนสมัยก่อนเพิ่นมาเพิ่นเพิ่นบอกว่ามันไม่ได้ไกลขนาดนี้เพิ่นเพิ่นพูดเล่น ตอนนี้เหมือนกับมันย้ายไปไกลกว่าเดิมว่าสันที่แชร์ระยะทางเท่าเดิมแต่ว่าเวลาเราแก่ลงมันจะรู้สึกไกลว่ามันเหนื่อยนะเพิ่นก็จะมานั่งตรงนี้ สมัยก่อนๆฉันเดินปุ๊บปุ๊บก็ถึงสมัยนี้เหมือนกับมันไอ้ย้ายที่ไปอยู่ไกลเพิ่นว่า <laughs> อย่าว่าพี่น้องคิดได้ถึงจะเพิ่นไปสงบเงียบดีไปแล้วค่ะพี่น้องจ้า